Ripple Custody จับมือกับ Figment เพื่อบุกตลาด Staking สำหรับสถาบันการเงิน นี่เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเกมกำลังเปลี่ยนไป
เปลี่ยนจากรายย่อยไปสู่โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินของจริงระดับองค์กร
เป็นการเปิดทางให้ธนาคารหรือบริษัทจัดการสินทรัพย์ที่อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ สามารถเข้ามาในโลกของ Ethereum และ Solana ได้เต็มตัว
ถูกต้องเลย ความร่วมมือนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อนักลงทุนทั่วไป เป้าหมายชัดเจนมากคือสถาบันที่ถูกกำกับดูแลเข้มงวด
อย่างเช่น ธนาคารหรือผู้จัดการกองทุน
ใช่ ลองนึกภาพธนาคารที่อยากเสนอบริการ staking ให้ลูกค้า แต่ไม่อยากสร้างระบบเองทั้งหมด มันยุ่งยากซับซ้อน
การร่วมมือนี้ก็เหมือนเป็นทางลัด
ทางลัดที่สมบูรณ์แบบ แค่เสียบปลั๊กบริการของ Figment เข้ากับระบบดูแลสินทรัพย์หรือ Custody ที่มีอยู่แล้วก็จบเลย
แล้วทำไมต้องเป็น Figment การเลือกครั้งนี้คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
Figment นี่ทำงานกับลูกค้าระดับสถาบันมาเป็นพันรายแล้ว ประสบการณ์โชกโชน
แล้วจุดเด่นของเขาคืออะไร
โครงสร้างของเขาเป็นแบบ non-custodial คือไม่ได้ถือสินทรัพย์ของลูกค้าโดยตรง
อ่า หมายความว่าเขาแค่บริหารจัดการโหนดหรือ Validator
ใช่ มันช่วยลดความเสี่ยงด้านการดูแลสินทรัพย์ไปได้เยอะ เพราะรวมกับความเชี่ยวชาญบนหลาย ๆ เครือข่ายชั้นนำ มันคือส่วนผสมที่สถาบันต้องการ
ทั้งประสิทธิภาพ ความน่าเชื่อถือ และก็ความโปร่งใส
ถูกต้อง
แปลว่าสถาบันเหล่านี้สามารถเพิ่มผลิตภัณฑ์สินทรัพย์ดิจิทัลเข้ามาในพอร์ตของตัวเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปกังวลเรื่องความปลอดภัยหรือความซับซ้อนทางเทคนิคของการ staking
ไม่ต้องกังวลเลย เพราะมี Figment จัดการหลังบ้านให้ทั้งหมด การรายงานผลก็ละเอียด เข้มงวด ช่วยให้ตอบคำถามบอร์ดบริหารหรือหน่วยงานกำกับดูแลได้ง่ายขึ้น
ทำให้ staking กลายเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่สถาบันการเงินชอบที่สุด
ใช่เลย
ในขณะที่ Ripple กำลังสร้างสะพานให้สถาบันเข้ามา อีกด้านหนึ่งพันธมิตรเก่าอย่าง Alpha Don Exchange ก็กำลังขยายอาณาจักรการชำระเงิน
พวกเขาเพิ่งเปิดตัวบริษัทใหม่ ชื่อ Alpha Now
จุดที่น่าสนใจคือในการเปิดตัวไม่มีการพูดถึงชื่อ Ripple เลย
ไม่พูดถึงเทคโนโลยีคริปโตใด ๆ เลยด้วยซ้ำ แต่พอไปดูความสัมพันธ์เดิมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ลักษณะบริการ
มันก็เลยมีข้อสังเกตขึ้นมา
ว่านี่น่าจะเป็นการใช้เทคโนโลยีของ XRP Ledger ในรูปแบบที่เรียกว่า White Label
ขยายความคำว่า white label หน่อย มันคืออะไร
ว่ากันง่ายๆ ก็เหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตจ้างโรงงานผลิตสินค้า แล้วเอามาติดแบรนด์ของตัวเอง
ในกรณีนี้ Alpha Dan ก็ใช้เทคโนโลยีของ XRP Ledger เป็นเครื่องยนต์หลังบ้าน แต่แปะป้ายแบรนด์ Alpha Now ไว้ข้างหน้า
ลูกค้าที่ใช้บริการไม่จำเป็นต้องรู้เลยว่าเบื้องหลังคืออะไร สนใจแค่ว่ามันโอนเงินเร็ว เชื่อถือได้ ค่าธรรมเนียมถูก
แล้วพอไปดูขนาดเครือข่ายของ Alpha Now นี่ไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะ
ใหญ่มาก
โอนเงินได้เกินร้อย ยี่สิบห้า ประเทศ มีจุดจ่ายเงินแสนกว่าแห่ง แล้วที่น่าทึ่งคือเข้าถึงบัญชีธนาคารได้ถึง สองจุดห้า พันล้านบัญชี
ตัวเลขมหาศาลมาก แล้วนี่ยังไม่รวมที่เชื่อมกับผู้ให้บริการ Mobile Wallet อีกร้อยกว่าราย ที่มีผู้ใช้อีก หนึ่งจุดห้า พันล้านบัญชี
นี่คือขนาดของปฏิบัติการที่กำลังวิ่งอยู่บนเทคโนโลยีที่คาดว่าคือ XRP Ledger
มันคือการพิสูจน์การใช้งานจริงในสเกลระดับโลกที่เกิดขึ้นแบบเงียบ ๆ ไม่มีการป่าวประกาศ นี่คือการยอมรับในทางปฏิบัติจริง ๆ
การเคลื่อนไหวทางการเงินระดับนี้ต้องมีสินทรัพย์ที่เสถียรมาใช้ในการชำระหนี้ ซึ่งก็นำมาสู่เรื่อง Stablecoin ของ Ripple
อาร์ แอล ยู เอส ดี ที่ล่าสุด โอ เอส แอล ศูนย์ซื้อขายในฮ่องกงนำเข้าไป list เป็นที่แรก
ทำไมต้องเป็นฮ่องกงอ่ะ
เพราะ โอ เอส แอล คนเน้นกลุ่มเป้าหมายที่เป็นนักลงทุนมืออาชีพกับสถาบันการเงินโดยเฉพาะ
ไม่ใช่การ list เหรียญเพื่อรายย่อย
ไม่ใช่เลย นี่คือการสร้างสภาพคล่องสำหรับสถาบัน เพื่อเอาไปใช้ชำระเงินข้ามพรมแดน แล้วก็ทำ tokenization
คือการแปลงสินทรัพย์ต่างๆ ให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัล
ถูกต้อง
พอสถาบันมีทั้ง XRP และ อาร์ แอล ยู เอส ดี ในมือ คำถามต่อมาคือ จะเอาสินทรัพย์พวกนี้ไปทำอะไรต่อได้บ้าง
จะให้ถือไว้เฉยๆ ก็คงไม่ใช่ เพราะเงินทุนของสถาบันต้องทำงานตลอดเวลา
และดูเหมือน Ripple ก็เตรียมคำตอบไว้ให้แล้ว นั่นคือ XRP Vaults
XRP Vault คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ XRP Ledger เลย
เพราะเดิมที XRP Ledger ถูกออกแบบมาเพื่อการชำระเงินเป็นหลัก
ใช่ มันเลยขาดกลไกในการสร้างผลตอบแทนโดยกำเนิด แต่ Vault เข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ทั้งหมด มันคือโครงสร้างบนบัญชีแยกประเภทที่เรียกว่า Vault Objects
ทำหน้าที่เหมือนตู้เซฟรวมสภาพคล่อง
ใช่ สำหรับสินทรัพย์ประเภทเดียว
ถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพ มันเหมือนเราเอาเงินไปฝากสหกรณ์หรือเปล่า หลายๆ คนเอาเงินไปรวมกันแล้วทุกคนก็ได้ใบรับรองส่วนแบ่งความเป็นเจ้าของกลับมา
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก ผู้ใช้งานฝากสินทรัพย์เข้าไปใน Vault ไม่ว่าจะเป็น XRP หรือ อาร์ แอล ยู เอส ดี
แล้วก็จะได้แชร์หรือโทเค็นแสดงสัดส่วนความเป็นเจ้าของกลับมา
จากนั้นสินทรัพย์ใน Vault ก็จะถูกนำไปสร้างผลตอบแทนในโลก DeFi และ CeFi ระดับสถาบัน พื้นที่ที่ต้องการความปลอดภัยและการกำกับดูแลสูง
เรื่องนี้ก็ไปเข้าตาบริษัทจัดการสินทรัพย์อย่าง Bitwise ด้วย
ใช่ ตัวแทนจาก Bitwise ยืนยันเลยว่ากำลังรับฟังเสียงจากลูกค้าที่ต้องการสร้างผลตอบแทนจาก XRP ที่ถืออยู่
แล้วก็มีแผนจะพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบสนองความต้องการนั้นด้วย
นี่เป็นสัญญาณชัดเจนว่าความต้องการมาจากสถาบันไม่ใช่รายย่อย ที่มองหาแพลตฟอร์มที่น่าเชื่อถือ เป็นไปตามกฎระเบียบ
แล้วผลตอบแทนที่ว่ามันมาจากไหนกันแน่ มีตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นไหม
Doppler Finance ได้แสดงกระบวนการทำงานของ อาร์ แอล ยู เอส ดี Vault ให้ดู
เริ่มจากผู้ใช้ฝาก อาร์ แอล ยู เอส ดี เข้าไปใน Vault
จากนั้นระบบจะพิสูจน์เงินสำรองหรือ proof of reserves ก่อนที่สินทรัพย์จะถูกส่งไปที่ custodial wallet ที่ปลอดภัย
แล้วกลไกอัตโนมัติก็จะนำสินทรัพย์ไปสร้างผลตอบแทนจากหลาย ๆ ช่องทาง
ช่องทางที่ว่านี่ก็มีทั้ง arbitrage spot perpetual basis trading แล้วก็การลงทุนใน real world assets
ขอขยายความคำว่า arbitrage แบบง่าย ๆ หน่อย
แน่นอน arbitrage คือการซื้อของถูกขายของแพงในเวลาเดียวกัน
เหมือนกับว่าระบบเห็น อาร์ แอล ยู เอส ดี ซื้อขายที่ราคา หนึ่ง ดอลลาร์ในตลาด หนึ่ง และ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์ในอีกตลาด
ใช่เลย ระบบก็จะซื้อที่ตลาดแรกแล้วขายที่ตลาดที่ สอง ทันที เพื่อทำกำไรส่วนต่าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์
แม้จะดูเล็กน้อย แต่พอทำซ้ำๆนับล้านครั้งด้วยความเร็วสูง มันก็จะกลายเป็นผลตอบแทนที่จับต้องได้
ถูกต้อง แล้วผลตอบแทนนั้นก็จะถูกส่งกลับเข้าบัญชีของผู้ฝากใน Vault
การสร้างโครงสร้างพื้นฐานระดับสถาบันทั้งหมดนี้ ดูเหมือนจะเป็นแผนที่ Ripple วางมานานมากแล้ว
ถูกต้อง มีหลักฐานย้อนไปถึงปี สองพันสิบสาม เลย
จากการสนทนาทางอีเมลระหว่างบุคคลระดับสูงในแวดวงการเงิน
ใช่ ระหว่างเคนกริฟฟิน บิลเกตส์ แล้วก็เจฟฟรีย์ เอปสไตน์ซึ่งอีเมลฉบับนี้ให้ภาพที่ชัดเจนมากว่า กลุ่มผู้นำทางการเงินมอง Ripple ยังไงตั้งแต่ยุคแรกๆ
ในอีเมลนั้นพูดถึงอะไร
เคนกริฟฟินบอกว่าสิ่งที่น่าสนใจจริง ๆ ไม่ใช่บิตคอยน์ในฐานะสกุลเงิน แต่เป็นกลไกการชำระเงินที่อยู่เบื้องหลัง
เขาอ้างถึงการประกาศของ Andreessen Horowitz หรือ เอ สิบหก ซี ที่เข้าไปลงทุนในบริษัทใหม่ที่ชื่อ Ripple
สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าในขณะที่คนทั่วไปในปี สองพันสิบสาม กำลังตื่นเต้นกับบิตคอยน์ในฐานะสินทรัพย์เก็งกำไร กลุ่มคนที่คุมระบบการเงินโลก กลับมองข้ามไปที่ท่อส่งเงิน หรือระบบโครงสร้างพื้นฐาน
เป็นมุมมองที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย คนทั่วไปถามว่าจะรวยจากสิ่งนี้ได้อย่างไร
แต่กลุ่มคนเหล่านั้นถามว่า จะใช้เทคโนโลยีนี้สร้างระบบการเงินโลกขึ้นมาใหม่ได้อย่างไร
แม่นยำมาก สำหรับพวกเขาบิตคอยน์ตอนนั้นดูเหมือนการทดลองที่ไร้การควบคุม เต็มไปด้วยความเสี่ยง
แต่ Ripple กลับพูดภาษาเดียวกับพวกเขา คือภาษาของกฎระเบียบ การชำระหนี้ และโครงสร้างพื้นฐานระดับองค์กร
อีเมลฉบับนั้นคือหน้าต่างที่ทำให้เราเห็นว่าทำไมเส้นทางของสถาบันการเงินในโลกคริปโต จึงแตกต่างจากเส้นทางของรายย่อยมาตลอด
โฟกัสของพวกเขาคือประโยชน์ใช้สอยเสมอ
ซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่ Brad Garlinghouse ซี อี โอ ของ Ripple ออกมายืนยันอยู่ตลอด
ว่าวิสัยทัศน์ของบริษัทไม่เคยเปลี่ยน เอ็กซ์ อาร์ พี คือสินทรัพย์ตัวกลางสำหรับการชำระหนี้ หรือ Settlement Bridge Asset และเป็นหัวใจของทุกอย่างที่พวกเขาทำ
เขาถึงกับรีทวีตข้อความย้ำว่าแผนการวางตำแหน่ง เอ็กซ์ อาร์ พี ให้เป็นสินทรัพย์ตัวกลางนั้นเป็นเป้าหมายมาตั้งแต่ต้น
เป็นการตอกย้ำให้ทุกคนเห็นว่า แม้จะขยายบริการไปด้านอื่น แต่แก่นกลางของระบบนิเวศก็ยังคงเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี
พอเรามองไปในอนาคตมันก็มีการคาดการณ์ที่น่าสนใจจากมาร์ค ยูสโกที่พูดถึงสิ่งที่เรียกว่า policy curveball
หรือนโยบายที่ไม่คาดคิด ซึ่งอาจเกิดขึ้นเบื้องหลัง และส่งผลกระทบโดยตรงต่อ XRP
ยูสโกตั้งสมมติฐานถึงสถานการณ์ที่รัฐบาลโดยเฉพาะสหรัฐ
อาจจะออกกฎหมายหรือคำสั่งพิเศษเพื่อควบคุม และกำหนดว่า stablecoin ใดบ้างที่ใช้งานได้อย่างถูกกฎหมาย
เขาเปรียบเทียบกับกฎหมายปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ที่สั่งห้ามประชาชนถือครองทองคำ
ใช่ หากเกิดสถานการณ์ที่รัฐบาลเลือกให้ อาร์ แอล ยู เอส ดี หรือแม้กระทั่ง XRP เป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่ถูกรับรอง ก็จะส่งผลดีมหาศาลต่อผู้ที่ถือครอง
ฟังดูเหมือนเป็นทฤษฎีที่ไกลตัวเหมือนกันนะ แต่ในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้แค่ไหน
ความเป็นไปได้มันผูกอยู่กับสุญญากาศทางกฎหมายในปัจจุบัน ที่สหรัฐยังไม่มีกฎหมายโครงสร้างตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลที่ชัดเจน
การไม่มีกฎหมายนี้แหละที่เปิดช่อง
เปิดช่องให้รัฐบาลหรือหน่วยงานกำกับดูแล สามารถเข้ามาใช้อำนาจพิเศษเพื่อเลือกผู้ชนะในระบบการเงินใหม่ได้
ถ้าไม่มีกฎหมายออกมาจนถึงปี สองพันสามสิบ ตามที่บางฝ่ายคาดการณ์ XRP ก็จะมีเวลาอีกหลายปี
ในการเติบโตและฝังตัวเองเข้าไปในระบบการเงินโลกให้ลึกยิ่งขึ้น
และอีกความเป็นไปได้ที่ถูกพูดถึงมาตลอด ก็คือการที่ Swift
ระบบโอนเงินระหว่างประเทศแบบดั้งเดิมอาจตัดสินใจนำเทคโนโลยีของ XRP ไปใช้งาน
หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นจริง มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของระบบการเงินโลกอย่างไม่ต้องสงสัย
ขอให้ทุกสเต็ปของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ฝากกดไลค์ให้กำลังใจ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือน coin one o one เพื่อไม่ให้พลาดทุกจังหวะสำคัญ